เด็ก
ครับมาแล้วครับ ค่ะมาแล้วค่ะ
ๆฝากกดไลค์กดติดตามให้กับครูและเด็กด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับกดแล้วไม่เสียตังค์นะครับ ช่องนี้นะครับเงินรายได้ส่วนหนึ่งนะครับจะเป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กๆนะครับซื้ออุปกรณ์กีฬาและอุปกรณ์การเรียนด้วยนะครับ
สวยมากเลยครับดูขึ้นไปข้างบนด้วยนะครับไม่รู้ว่ากล้องเห็นไหม นี่นี่โอ้สวยมากเลยครับ นกมากินน้ำนะครับ โอ้โหปรากฏการณ์นี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับแต่ก็หาได้นะครับถ้าฝนตกก่อนโอ้สวยมากครับ นะครับเดี๋ยวคนที่หาไม่ได้นะครับสองคนสุดท้ายนะครับจะหน้าขาวกลับบ้านนะครับเหมือนเดิมนะครับดังนั้นแล้วอ่าดูตัวอย่างนี่ให้เด็กๆแล้วเข้าไปงมหาเอาเลยครับ
โอ้โหโอ้ยโยนไปไกลๆหน่อย
อ่ะหนึ่ง สอง
ใกล้
อ้าวอ้าวเห็นไหมเห็นไหมได้แล้วมาแล้วธนาขึ้นมาอ่ะธนามาแล้วครับคนแรกคนแรกธนามาแล้วโอเค
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูพาล่าค่ะ
อ่าสวัสดีนะครับเข้าสู่ครูพาล่าอีกแล้วเอาวันนี้ครูไม่ได้พาเด็กออกล่านะครับแต่ว่าก็ถือว่าเราเป็นการพักผ่อนนะครับสักอาทิตย์หนึ่งนะครับเพราะว่าเราลุยกันมาเป็นเดือนกว่าแล้วนะครับก็เลยจะพาเด็กมาเล่นเกมนะครับ
ลุยกันมาเป็นเดือนกว่าแต่ผู้ติดตามยังไม่ถึงสามร้อยเลยค่ะ
ถึงแล้วสามร้อยสี่คนแล้ว
อ๋อเหรอยัง เอ้าตอนนี้ยังเก้าร้อยไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวติดตามเจ้าของที่คืออะไรบ้างว่าขอมึงจะขอให้คืออะไรอะไรอ่าตอนนี้ก็ที่ครูล่าสุดนะครับเพิ่งดูไปก็สามร้อยสี่คนนะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้นะครับ
ให้ถึงให้ถึงหนึ่งพันนะคะขอร้อง
ก็เหลืออีกสองเดือนนะครับก็ ไปเรื่อยๆนะครับให้มันถึง
ขาสั่นแบบเด็กหญิงพี่ค่ะ
หนึ่งพันนะครับก็ขอบคุณมากวันนี้ก็เดี๋ยวครูจะให้เด็กเล่นเกมวันนี้อาจจะพาเล่นเกมนะครับเล่นเกมเล็กๆน้อยๆนะครับก่อนเดี๋ยวมันไม่มีอะไรลงนะครับก็ให้เด็กเล่นเกมเดี๋ยวครูจะพาเด็กเล่นเกมนะครับอ่ะสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวดูกติกาก่อนนะครับ เรามีกี่คน
มีหกเอ้ยเจ็ดคนค่ะ
อ่าเจ็ดคนนะครับเดี๋ยวคนที่หาไม่ได้นะครับสองคนสุดท้ายนะครับจะหน้าขาวกลับบ้านนะครับเหมือนเดิมนะครับดังนั้นแล้วอ่าดูตัวอย่างนี่
เรือคนหนึ่ง
อ่าครูมีนมมาแล้วนะครับเดี๋ยวครูจะเอาลงไปทีเดียวห้าอันนะครับแล้วใครห้าคนแรกที่ได้ขึ้นมาก่อนนะครับก็จะเป็นผู้ชนะสองคนสุดท้ายสองคนที่ไม่ได้ก็หน้าขาวกลับบ้านนะครับเดี๋ยวครูจะเอานี้โยนลงไปในน้ำนะครับเดี๋ยวให้เด็กเขาไปงมหานะครับ
เฮ้ยครูให้ทุกคนหันหลังไม่งั้นมันจะเห็นมันโยนคนนี้ลงคนนี้
น้ำไม่ลึก อ่ะนะครับเดี๋ยว นี่นะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวครูจะโยนลงไปตรงนี้นะครับให้เด็กแล้วเข้าไปงมหาเอานะครับ
โอ้โหโอ้ยโยนไปไกลๆหน่อย
นะครับหนึ่ง สอง
ใกล้กันโพด ขอความท้าทายหน่อย
สาม สี่
ครูโยนไปฝั่งนู้นด้วย
อ่ะมันก็จมมันก็จมแล้วก็ ห้าก็ยืนมังมูแหละ <laughs> ถ้าจำไม่เป็นก็ยืนเป็นเพื่อนนะครับพร้อมหนึ่งสองสามไป อ่ะให้เด็กงมหานะครับ ใครได้แล้วขึ้นมาเลยนะครับ ใครงมได้แล้วขึ้นมาเลยนะครับ เอาห้าคนนะครับที่งมได้ขึ้นมาเลยนะครับ อีกสองคนนะครับกลับบ้านนะครับ อ้าวอ้าว อ้าวอ้าวเห็นไหมเห็นไหมได้แล้วมาแล้วธนาขึ้นมาอาธนามาแล้วครับคนแรกคนแรกธนามาแล้วนี่ธนามาแล้วคนแรกนะครับธนามาแล้ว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 คนแรก คนแรกมาแล้วธนาธนาแล้วครับโชว์หน่อย บอกเฮ้ยธนาได้แล้วน่าเอาได้แล้วนะครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วสองคนแล้วนะครับเอาได้แล้ว โอเค กินได้เลยกินได้เลย เอากินได้เลยใครได้กินได้เลยครับ ไม่เดี๋ยวให้เพื่อนหาก่อน
อะไรน้อง
อ่าลูกครูเยอะไปเยอะ อ้าวมาแล้วครับซิกได้แล้วซิกได้แล้วอ้าวเหลือแกนเหลือสองอันสุดท้ายเหลือสองอันสุดท้ายนาวคว้าได้แล้วเหลือเดียวเหลือเดียวเหลือเดียวครับเหลือเดียว เหลือเดียว เหลือเดียวเหลือเดียว
ตีนเคียเอาตีนเคีย
กองเชียร์เอานี่กินเลยนะครับเอากินได้เลยนะครับได้แล้วกินได้เลยครับ
เอาตีนเคียออกตีนเคียก็ตรงกลาง
อืม
หมาเบิ่งกูยังไงเลยแป๊บเดียวเอง
เหลืออันเดียวเหลืออันเดียวเหลืออันเดียวสุดท้าย เหลืออันเดียวสุดท้ายเหลืออันเดียวสุดท้าย ตัวไงไม่โตเฮ้ยเออสูงก็สูงก็มูอีก ครูจำไปอีกอันนะครูจำไม่ได้นี่สามตัวนี้สามหรือเปล่าตัวนี้สี่แล้วก็ห้าฮะนั่นเลยโอมมาแล้วโอมมาแล้ว โอมเฮ้ ได้ครบแล้วนะครับได้ครบแล้วตอนนี้หน้าเขากลับบ้านนะครับสองคนใครโยกกับ พิกนะครับหน้าขาวกลับบ้านอ่าโอเคครับมากินได้นะครับอ่านะครับอันนี้เป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับที่ให้เด็กๆนะครับอ่าเดี๋ยวครูจะให้เด็กเล่นน้ำแล้วก็พาเด็กกลับนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับทุกกำลังใจนะครับทุกคอมเมนต์ด้วยนะครับก็ขอขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยว หน้าขาวแล้วค่อยกลับบ้านนะครับโอเคเราดูนะครับอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวถ่ายหน้าขาวแล้วก็ค่อยยังไม่จบนะครับเดี๋ยวถ่ายหน้าขาวแล้วค่อยกลับบ้านด้วยนะครับโอเค
น้องเลยไอ้หักน้อง
ก็เห็นเด็กแล้วก็คิดถึงตอนเด็กๆนะครับ สมัยก่อนก็ครูชอบเล่นน้ำแบบนี้เลยนะครับ เคยเล่นกับพี่ๆน้องๆนะครับสมัยเด็กๆนะครับ ส่วนโตขึ้นมาแล้วก็ไม่ได้ไปแล้วนะครับแยกย้ายกันนะครับมีภารกิจของใครของมันนะครับ อ่านะครับก็กิจกรรมแบบนี้นะครับก็สร้างความทรงจำให้กับเด็กๆนะครับ เป็นความทรงจำดีๆนะครับเผื่อคิดถึงกันด้วยนะครับเวลาที่คิดถึงก็สามารถเปิดดูได้นะครับ YouTube นะครับอ่าถ้าเราลงคลิปไปแล้วนะครับเขาจะไม่มีวันลบคลิปเราทิ้งนะครับมันสามารถอยู่ได้ตลอดเลยนะครับเราสามารถกลับมาดูตอนไหนก็ได้นะครับเผื่อเด็กโตนะครับเผื่อคิดถึงกันก็เข้ามาดูนะครับคลิปนี้นะครับครูก็จะเก็บไว้อย่างนี้นะครับผม อ่ะถือว่าเป็นความทรงจำดีๆสำหรับเด็กๆและครูนะครับผม โอ้วันนี้ดีมากเลยนะครับมีลุงกินน้ำด้วยนะครับดูสวยมากเลย นานๆครั้งได้เห็นนะครับลุงกินน้ำ เราไม่ได้เห็นตลอดนะครับลุงกินน้ำดูสิ มีลุงกินน้ำด้วย โอ้สวยมากเลยครับลุงกินน้ำ โอ้ลุงกินน้ำ โอ้ปรากฏการณ์ลุงกินน้ำเดี๋ยวครูจะไปถ่ายให้ลุงกินน้ำสวยดูไหมเดี๋ยวครูจะพาถ่ายนะลุงกินน้ำสวยมาก โอ้ลุงกินน้ำนะครับสวยมาก โอ้สวยมากเลยครับวิวลุงกินน้ำนะครับสวยมาก โอ้โหปรากฏการณ์นี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับแต่ก็หาได้นะครับถ้าฝนตกบ่อย โอ้สวยมากครับ สวยมากโอ้โหดีมาก บรรยากาศดีมาก ดีมากครับผม ว้าวสวยมาก โอ้โห เอ๊สวยมากครับผม โอ้ชัดเจนเลยครับ สวยมากเลยครับดูขึ้นไปข้างบนด้วยนะครับไม่รู้ว่ากล้องเห็นเห็น นี่นี่นี่โอ้สวยมากเลยครับ ลุงกินน้ำนะครับสวยมาก โอ้โห ปรากฏการณ์ลุงกินน้ำสวยมากเลย นี่ไงครับ เห็นไหมครับลุงกินน้ำ อ่าเริ่มจางแล้วนะครับลุงกินน้ำ อ่าหมดแล้ว อันนี้ปลาดาวไงนะครับตามที่ทดสอบมานี่คือปลาดาวไงจากทนาย ปลาดาวไงนี่คือปลาดาวไงนะครับนี่คือครูเองนะครับเป็นเพราะว่าอ้วนหรือว่าอะไรไม่รู้นะครับอาจจะเป็นที่เทคนิคหรืออะไรครูก็ไม่รู้แต่ว่า เห็นไหมปลาดาวไงนะแบบฟูสิเขาว่าถ้าเวลาจมน้ำแล้วให้ทำท่านี้นะครับแล้วมันก็จะลอยขึ้นมาเองนะครับเขาว่าอย่างนี้ดิในคลิป ครูสอนว่ายน้ำนะที่ครูพาเขาไปเด็กๆไป นี่ธนาทำได้คนเดียวเลยแล้วคนอื่นจมหมดเลย
ผมก็เฮ็ดได้
เอาฟอย ฟอยไปดาวไหน เออฟอยก็ได้แล้วนี่ไง
เราจะขีบปลาวานค่ะ มึงสิเอาเยอะสิ เร็วสิมึงจะจับหำกู อย่า อย่าอย่า
อ่าโอเคครับเดี๋ยวเราแค่นี้พอ
บอกว่าคนสุดท้าย มึงเอาคนมึง
เดี๋ยวนะครับโอเคตามนะครับเดี๋ยวเราก็จะกลับแล้วนะครับเด็กๆเล่นมาเวลาสมควรแล้วเอาอย่างนี้มาที่เราตกลงกันไว้นะครับใครที่ หน้าเขากลับบ้านนะครับมาใครจะท่า
หนู โด
สองมือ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 
โดครับ
เอามาโดเอาโดกันแล้ว
หายใจตั้งโดน
การหายใจหายใจเข้าก่อนหายใจเข้าแล้วก็เออโอเค โอเค
ไอ้บ้า
เอามาพลิก
อืม
พลิกมา
หนึ่ง ขอนำ
เออ
น่ะเด็กชายโดเปียก
มาดูมามาไม่ไม่ไม่เข้าเลย
ความจริงผมชนะหรือไม่คะ
หืม
นั่นน่ะนั่นน่ะ เอาอีหยังครับ ได้ยิงไหมดึงผมไหม
อืม อืมบัวขาว ลงรถลงรถ เออ
เรียกมา
มามา <laughs> โอเค <laughs> อ่ะมาสรุปคลิปแล้วมา
อยากไปเล่นอยู่ตรงเสา
ก็ไม่มีอะไรมาก ห้ามล้างออกนะอย่าเพิ่งล้างออกนะอย่าล้างออกนะเราจะขับรถอยู่ โดขึ้นมาโด ไม่ล้างออกนะ ไปเข้าไป มามามาเร็วๆมารวมก่อนรวมก่อนสรองเท้ามาเร็ว
ครูครับผู้ยิ่งโกง
โอ้วิวสวยมากเลยเราได้เวลาไปพระอาทิตย์ตกด้วยได้วิวพระอาทิตย์ตกด้วยนี่สวยมากเลย อ่ะนะครับสำหรับ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวฝากติดตามคลิปอ่าอื่นๆนะครับคลิปออกล่าของเด็กด้วยนะครับอ่ะรถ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 ถอยมาเร็วถอยมาอีกถอยมาอีก อ่ะสำหรับคลิปนี้ครูก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็พาเด็กมาทำกิจกรรมนะครับคลายเครียดนะครับเพราะเราก็ใช้เวลาในการทำคลิปออกล่าเป็นเดือนกว่าแล้วนะครับก็สักอาทิตย์หนึ่งนะครับเอาอะไรรีแลกซ์ให้เด็กด้วยนะครับเพื่อ อ่าจะได้พักผ่อนด้วยนะครับไม่ใช่แต่เด็กครูด้วยนะครับถ้าคลิปแต่ละคลิปก็ บอกตรงว่าเหนื่อยนะครับ ไม่ใช่ว่าเหนื่อยมากขนาดนั้นแต่ว่าก็เหนื่อยแต่ก็สนุกด้วยนะครับ แล้วก็ ยังมีกำลังใจนะครับจาก คอมเมนต์นะครับแล้วก็การกดติดตามด้วยนะครับทำให้ครูมีพลังที่จะพาเด็กลุยต่อนะครับก็ฝากต่อตามไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ติดตามด้วยนะคะ
ครับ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 
ตลาดนี้ก็จะได้เห็น
สวัสดีค่ะตอนนี้เรามาพบกับช่วงซิกพาทัวร์ แล้ว อุ้ยน่าวนมา นี่คือผลการจากเราอยากเล่นน้ำนะคะเล่นตอนไหนไม่เล่นเล่นตอนหนาว พี่โดหล่อมากเลยค่ะพี่โดค่ะ
เขาโกง โอ้มึงนั่งนั่นเนี่ยว่ากูสินั่ง
การทะเลเวลาทายมันจะไม่ได้หันข้างหลาย เราแล้วท่านไหนอย่างเมื่อกี้ให้ไหนสอง เศร้าซึมนะคะเศร้าซึมเศร้าซึม
ว่าโดด
เศร้าซึม
โมดู เอากูโมได้บอกกูบอก โย่ทำไรน้อง
พวกเราตัดตัดกับบอก
โอ้โห เขตกูมีแต่แบง
มึงมาลกงานดิบอก จ้าเอ๋ จ้า มึงทานอย่างกูดัง มึงมาลกยังยัง ไอ้ยา เป็นบิว เรียนกอหนังครับ
อัดคลิปค่ะ
ครับเรียนอยู่กอหนัง
โอ้ย
บอ แซ่บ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 ทั้งเพชรทั้งแซ่บแซ่บไปทั้งสวง ครับ แพ้ครับ คนแพ้ครับ